ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 สิงหาคมนะครับ 2556 นะครับเป็นแมตช์20,000 นะครับบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 6 นาทีนะครับจะเริ่มการแข่งขันนะครับ
จาก80 350ยิ่งสูงยิ่งแพง
ครับเหลือเวลาประมาณ 6 นาทีนะครับกรรมการไปไหนมาเตรียมแล้ว
คุณใส่ขับรถนะคุณคุมหน้าให้หมดแล้วคุณจะเห็นทาง
ครับนี่บรรยากาศก่อนแข่งนะครับ อีกแป๊บหนึ่งก็จะเริ่ม
กำลังรอดมาจะเข้าเลือดออก
จะแข่งแล้วนะครับ ชิวๆครับนักกีฬายังมากันไม่เยอะนะครับแต่วันนี้ 89 คันนะครับเต็มหมดแล้วนะครับส่วนมากก็จะมากันช่วงบ่ายนะครับเพราะเราเล่นปลาน้ำหนักเท่ากันขึ้นทีหลังเป็นผู้ชนะนะครับ เราเล่นวันนี้เล่นแมตช์ เล่นน้ำหนักนะครับ 3.00 นะครับ
รถจาก30,000ปกติ
เดี๋ยวต่อดูด้วยนะแล้วก็ลงอันนี้ด้วย เราเดินไปด้านท้ายด้วยนะครับ อย่าลืมเบอร์ติดคันเบ็ดนะครับ มะพร้าวห้าวครับ อันนี้มะพร้าวแก่ครับเนี่ยหมวกสีส้มเนี่ย มะพร้าวสวน
พี่น้อยมะพร้าวสวนไม่มา
มันไม่ยอมมองกล้องเลยคนเนี่ยดู ว่ากล้องมานี่หนี กลัวกิ๊กจะเจอไง นี่คือทีมงานปังปอนครับของโมเดลครับ
เด่นได้ช่วงนี้งดออกสื่อ
เงือกหลักเลยแก
กำลังจ้อง
ดับรุนครับครับ
ช่วงนี้งดออกสื่อเขาจำหน้าได้เรื่องอย่าติดตาม
แอดครับ แล้วกี่นาทีบอกด้วยนะแป๊บหนึ่ง บาทครับ ตอนนี้ก็จะไม่เห็นกันแล้วครับเพราะว่าโพกหน้ากันครับจำกันไม่ได้นะครับอันนี้ยังไม่โพกยังดูหล่ออยู่ครับอาร์มอาร์มี่แม็กอาร์มี่ครับ นี่รีบเดินไปไหนนี่ต้นน้ำครับเอกต้นน้ำ พี่ต้อยสวัสดีครับ พี่ต้อยแมนแมทแสนเลยนะ confirm แมทแสนสวัสดีครับพี่ลงด้วยครับผม นี่ด้วยเหรอ สวัสดีครับพี่นา แขกนี่ยังมองไม่เห็นเลยครับปิดหมดนะครับ
พี่แมน
ครับ
บัตร แกไม่ได้ไปเอาเลย บอกใครมาเอา
ของใครอ่ะ
บัตรที่กำลังไอ้ตัวใครไปเอาให้แกดิ
อ๋อ เอาได้แล้ว
แต่ถ้าตอนนี้แข่งแล้วขึ้นช่างก็ถือว่าแกได้เนอะ
ไม่ได้ไม่มีเบอร์ติดจะได้ไงอ่ะตามกฎกติกาต้องมีเบอร์ติด
กันไป
3 โลพี่
เอาตอนสุดท้ายดีกว่า
ตอนนี้อย่างน้อยก็รอดตัว
ยังไงก็รอด
3 โลเป้อะ
สีเกม
แล้วได้1,000 ด้วยตัวแรก1,000ป่ะ
ใครเอาให้เด็ก
บัสครับ
เอก เอกเอกเอก เอกเอาบาทให้เวลากรรม
ตอน200
250ตอนนี้ท้ายบ่อโล่งนะครับ เดี๋ยวตอนสักประมาณช่วงบ่ายครับจะเต็มหมดครับ ตอนนี้เขาชิวๆครับปลาใหญ่เขายังไม่นี่กันหรอกครับ2 นาทีครึ่ง <laughs> ท้ายบ่อนู่นพี่ศักดิ์ครับที่เดิม
จำปลาจำเหยื่อเขาไม่ได้แล้วครับ
ขึ้นอย่างน้ำเดือดเลยครับนี่ครับ หางปลาบึกนี่ ขึ้นตอนนี้เดี๋ยวก็โดนทับ เลี้ยงมันไว้ก่อน นี่ปลาเกตครับ ได้กันยังครับยัง <laughs> ยังไม่เข้าครับ ปลายังไม่เข้า ไฟไฟมีนะครับนี่มาถึงท้ายบ่อนี่เล่นมาไฟไฟ เตรียมปั้นเหยื่อกันได้แล้วนะจ๊ะ
แล้วลูกศิษย์ไหนอ่ะหนุ่ย อันนั้นโอ้สั้นมาแล้วครับ
พี่สุพจน์สวัสดีครับ
ไม่ต้องผ่อนว่างสวัสดีครับ
พี่สุพจน์กาดหลวงครับ
เจ้าของกาดหลวง
เจ้าของกาดหลวงนะ เดี๋ยวเขาจะมาจำหน้าคนเนี้ยนะเจ้าของกาดหลวง <laughs> เดินย้อนครับ เตรียมปั้นกันได้แล้วครับ
เป็นเหลืองแล้วย่ำทรง
อันนี้ใจเย็น เบอร์ยังไม่ติดเลย อันนี้ปั้นจนอาหารแข็งติดมือละ <laughs> เอกต้นน้ำครับ
เสียนมานาน
เสียนมานานรอวันนี้มานาน
เมื่อวานไอ้ แบงค์ไปสอบใบขับขี่กับแฟน ไปครึ่งวัน สอบได้แค่ข้อเกียร์
ลืมลบไอ้กระดานเลยอ่ะ
เตรียมตัวนะครับ ปั้นสิ่งเกี่ยวเหยื่อ เหลือไม่ถึงนาทีแล้วนะครับ พอหรือยัง เริ่มการแข่งขันได้นะครับ แมตช์20,000 บาทนะครับ
นู่นครับไปแล้วครับ
ขอให้ทุกท่านได้ไซส์300ทุกคนเลยนะครับ
ตกไปกะคนแรกก็ได้ตกกันหมดแล้วกะ
<laughs> โอ้
คนสุดท้ายได้ไปเหียกะ
เนี่ย ก็คนละพันก็เอาละเกแล้วก็300ก็คนอ่ะ <laughs> บอให้กะ <laughs> ได้คืนอย่างน้อยก็ได้คนละปันกูคนอ่ะ โอ้ถ้าได้อันแต่นะโอเคเลยสุดยอด เยอะแล้วครับ ทางนู้นก็เยอะแล้วครับ นี่ของไอ้บัตรนะครับ ดูของไอ้บัตรดีกว่า เข้าเร็วครับเข้าเร็ว ตัวแรกโอ้เล็กครับเล็กเล็ก ตัวนี้เล็กครับ
เร็วเร็วพี่
เข้าครับ เข้าช่องนี้เลยครับเข้าช่องนี้เลย เล็กไปหน่อยครับ เล็กไปเหรอครับแขก ปล่อยไปแล้วครับ ท้ายบ่อโอ้นู่นมา มันใหญ่ไปครับปล่อยไปแล้ว ไซส์300นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ครับผมเห็นแล้วครับพี่ลง LA Sport บ้านมอนครับ อันนี้ เลนกลางนี่แหละครับ ขอ50ไหม เอา50โล เนาะเอาแค่10หน่อยๆก็รอด <laughs> เยอะใหญ่ไปมันก็ใช่ เกิน10กิโลเราคิดที่10กิโลนะครับ50โลก็คิด10ครับ โอ้โหดู คนอื่นเขาจับเบ็ดเยอะจับเบ็ดเยอะนี่มาถึงวางครับ
เก็บแหงไว้มันแรง
<laughs> เหยื่อเย็น
เก็บแหงไว้มันแรง
นี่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 หนึ่งตัวแล้วใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ สวยด้วยนะเนี่ย เดินตามพี่แอดไปครับเราจะไปดูที่ตาช่างสำหรับตัวนี้ <laughs> ของพี่แอดครับเดินตามมาแล้วครับ
ผ้ามันไม่แห้งเลยเนาะ ตั้งแต่วันศุกร์อะผ้า
อ๋อผมนึกว่าพี่แอดไม่ใช่พี่แอดอยู่โอ้313ครับ เดินตามมาผมว่าพี่แอดว่ะ <laughs> ของดับรุน เดินตามผิด ของดับรุน
พี่แอดตัวสูงกว่า
อะไรก็ว่าเดินตามพี่แอดไม่ใช่ครับ ครับแล้วเรามาจบที่อิ่มอร่อยโภชนาครับ <laughs>